ตีมตีมปีกใช่ไหม
ใช้ตีมปีกตีมหญิงสาว
I am heaven's will.
ตีมปีก นะ
ทีมหญิงสาวยั่วเยะ
มึงมันจะออกออกแล้วนะเยื่อเย็บ
Grant me the strength to chase out evil.
น่ะ
รีบกดสิใครยังไม่กด
ฝั่งตรงข้ามนู่นอ่ะ
กูจะไม่มีฟิกเกอร์อะ
ดูนะทีมตรงข้ามถ้าถ้าทีมตรงข้ามแบบออกมาตัวที่แบบว่าอันนั้นน่ะคือพังนะมึงแล้วเราไม่ได้มีตัวดันป้อมมาแล้วเนี่ย
เราจะรอดไหมมึง ดาเมจจากไหนก่อนตีป้อมน่ะ
เออเออ
อ่า บันเทิงแล้วมึง
คิมมึงต้องยกนะมึงต้องยกแบบโดดีดงโดดีดงอะมึง
ได้เลยกูจะเป็นลำไยไหทองคำ
ร้องดังดังว่าโดดเด้งมามา
รอแป๊บนึงเป็นแป๊บนึง
มาค่ะ
นี่นี่นี่แบบ
อุ๊ย
โอ๊ะโอ๊ะ
โดดีดงไปจ้ะโดดีดงไปจ้ะ
จุ๊บแล้วค่ะ
พี่ดง
จุ๊บแล้วค่ะ
โอ้กูกำลังไปนี่แน่
เขต
นี่แน่อืออือนี่ค่ะมาค่ะมาค่ะมามึงจะอืออือ
อ่ะอ่ะกระสือกระสือมาละกระสือ
มึงอย่า อย่าอย่าเก่งกับกูนะอีปลาทองโอ้ย
อะไรชนะเหรอ
โอ้ย
โอ้ยมาช่วยกูฟาร์มหน่อยเพื่อน
กำลังไปมึงโอ้ยมาหลอดมามึงมาหลอดก็ตีปีกมึง
ตีปีกมันตีปีกเหรอมึง
มาหลอด ห้ามฆ่ามาหลอดนะมาหลอดมีปีก <laughs> ทัวเข้าปีกโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยมึงทำได้ดี
เก่งมากจ้า
โอ้โอ้โอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยโอ้ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ของมึง โดดโด ตายมึงมันไม่ตายมึงอีเกมมึงทำได้สักอย่างเพื่อน
โอ้กูอยากฟาร์มมากเลยเพื่อนเลย
เขตสมัย อันไปก็ทำโอ้ยลืมอัพลืมอัพ
เออทำได้ดีทำได้ดี
มึงกูยังไม่เวลสี่เลยเพื่อน
นี
กูกำลังวิ่งสี่คูณร้อยอยู่
่
สวยมาก
มึงกูกำลังวิ่งสี่คูณร้อยอยู่
สวยเมียงมึง
เอามังกือเอามังกือเอามังกือมึง
I have come to judge.
อ่ะกดไลค์ให้เพื่อนไอ้เต้าเก่งมาก
อ้าว
ไอ้เต้าความรู้โอ้มันมาแล้วมึงโอ้ยอีคิมช่วยกูด้วยอีคิมมึงยกไม่โดนอีดอก
มึงรู้จักลำไยไห มึงไปช่วยอาร์มชุติมาหน่อยโอ้
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ อีเขตโอ้มึงลำไยตาย
โอ้ยเก่งบ๊ายบายเพื่อน
อีเขตเอาอีเขตเลยไม่สไลด์
โอ้โอ้โอ้
มึงกูลดกูดาวแค่สิบเองเพื่อน
เดี๋ยวนะกูกำลังจะจัดการมันเองเดี๋ยวกูตบเองมึงตัวนี้กูตบเอง
ยกมันยกยก carry มันมึงยกยกยกโดดดีดงดิ
ตายไปค่ะ
เออมึงทำได้ดี
ไหว
สวยมากเพื่อน
Light the way for me.
กูขอการก่อนมึงมันต้องมาเอาฟันเอามังกรก่อนเพื่อน
คิมโดดดีดงมัน กูจุ๊บแล้วอีคิมกูจุ๊บแล้วกูจุ๊บแล้ว
อืมตายค่ะมัน
อย่าไปทำมาหลอดมึงมันอยู่ในทีมเราเพื่อน
คิมออกแต่เลือดด้วย
Love is enduring,
อะไร
kind.
อย่าไปทำมาหลอดมันอยู่ในทีมเรา
อะไรกัน
เออมาหลอดมีปีกห้ามข้ามมาหลอด
สวยมาก
เห็นรองเท้าไม่ได้อีดอกต้องแวะเก็บ กูมีรองเท้านะกูกู
แข็งนะ
โอ้ ตายค่ะ มึงอย่าฆ่าเขาอย่าฆ่าเขาทุกคนโอ
โอ้กูโดนยก
้ยฆ่ามันมึงฆ่ามันฆ่ามัน กูกลับกลับอติอติอติกูกลับอติ
<laughs>
อติกูดาวเสร็จต้องรีบตาม
โอ้กูอยากได้ฟ้าเขตกูขอฟ้าได้ไหม
ได้ได้
มึงมันไม่มีวาป่ะ
เอามาเอามาเอานี่มาเอานี่เร็ว
มึงมันไม่มีวาป่ะของกู
โอ้เขตช่วยกูด้วยโอ้เขตโอ้
มึงตายไปค่ะ กูแรงมากกูบอกเลยว่ากูแรงมากและจุดจุดนี้รีบปิดเลยพี่ความสุขจอย นี่ค่ะ
ๆโสดอะไรนะโสดกระปิดกระป้อยกระปิดกระปอยนะ
สอดประมาณกระปิกระปอยกระปิกระปอยกระปิกระปอย
หอยหอย กอมังกรก่อน
โอ้ นี่ค่ะตีป้อมด้วยความมันนา
นี่ไงกูรู้แล้ว damage จากการตีป้อมมาอยู่จากไหนมังกรนี่ไงมังกรแดงอะมันจะทำให้ไอ้ป้อมมันตีแรงขึ้น
อย่าทำการแล้ว
โอ้โอ้โอ้อีคิมช่วยกูด้วย
โอ้ย อีเขตมึงอยู่ไหนอีพร้อมกำลังจะขีด
โอ้
โอ้ยเขตอีพร้อมจะขีดแล้ว โอ้ยเขตมันปาดกูอืมปาดอืม อืมสองเขตสองวิสองวิมึงอยู่ไหนมึงจิกวิกมาจิกวิกมา อืมมันน่า
นี่เนี่ยอืมมัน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 
อืม มึงไม่รู้จักสองสาวดาวรั่ว
รีบจบนะมึงรีบจบนะสี่นาทีแล้ว
นี่โดดีดงไปจ้ะโดดีดงไปจ้ะซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้อง มาจ้ะ
ต้องการแก้วเหรอ
เป็น บี เอ็น เค เหรอ
เออ บี เอ็น เค นี่นี่
จบนะมึงรีบจบนะมึง ว้ากูตาย
โอ้โอ้โอ้เขต
โอ้แค่นี้แรงจุงนี่โดดีดงไปค่ะมึงไม่รู้จัก
โดนดง
บี
ลุกเขต
ไปจ้ะ
โอ ซี เอ ต่อไปนี้ที่เรียกกูว่าเชอปาง
จ้าโดดง ตายเด้อ
ต่อไปตีมาอะไรดีนะ
โอ้คลิกซี่ได้
สู้
กูได้ เอ็ม วี พี เฉย
อ่ะกูหยุดก่อน